สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมาแกะพัสดุจากฟ้านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้ง channel กับ ไอ ดี ไว้ให้ข้างล่างคอมเมนต์นะคะ แต่อันนี้เราแอบตัดมานิดนึงแล้วนะ อืม โอเค แต่ยังไม่เห็นของนะ โอเค ก็เดี๋ยวดูผู้ส่งก่อนนะคะ นี่นะเป็นชื่อผู้ชื่อผู้ส่งชื่อผู้ส่ง นี่นะ โอเค ก็ชื่อเรานะคะช่างมัน อันนี้ค่าส่ง สามสิบเจ็ด บาท อี เอ็ม เอส นะคะ โอเค เดี๋ยวเราแกะต่อกันดีกว่า คืออันนี้เราอัดคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่าลบไปเพราะว่าอย่ามีคนเข้ามานะ เราก็เลยเราไม่มีตัวสต็อปอะมันก็เลยแบบจะต้องตายช่างมันเถอะ เราก็พูดไม่รู้เรื่องนะ ตัดเลยคือขี้เกียจแกะอืมช่างมันเถอะ เราก็ไม่รู้จะเก็บซองพัสดุไว้ทำไม โอเค ให้ทุกคนได้ดูก่อนแล้วกัน มองเห็นไหมโอ้ยมองมองไม่ค่อยเห็นนะ โอเค เดี๋ยวเราหยิบออกมากันเลย เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะ โอเคค่ะ ก็ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ตึง ออกมาแล้ว โอเค เดี๋ยวดูก่อน มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะ โอเค คือก็สั่งมาแค่นี้จะเอาอะไร
ถ้าเราชอบใครสักคน
นี่
ควรบอกเขา
โอเคค่ะ ก็จะเป็นถุงซิปล็อกมาอย่างนี้นะคะ
ว่าไหม
อึ๊บโอ้ยเปิดไม่ออก โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูโน้ตก่อน อ่าโอเค นี่จะเป็นโน้ตนะคะ เป็นไม่น่ารักมากอ่ะ เป็น Hello Kitty คือเราสั่งซูชิมากี่รอบมันไม่เคยเห็นโน้ตเลยนะเนี่ย ขอบคุณนะคะ ฟ้าค่ะ เห็นไหมเป็น Hello Kitty ก็ของแถมจะเป็น ตึมเทมเป็นกุเดตามะนะคะ บีบกัน โอ้ยอันนี้แข็งแข็งอะนะช่างมันเถอะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับของแถมค่ะ ใช่ โอเค เดี๋ยวเราดูชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปก็เป็นกุเดตามะค่ะ เป็นอย่างนี้แข็งอะไม่ค่อย slow คือมันไม่ slow